นลังจากสีนวทขาวได้ไกหาวลาดีแสงสาวเน่าบดีกาแก่บ้านนมิพอหน้ากามีปุ้นหน่อยอยู่ในทั้นของกระใจแสลงสามสีเดืองทานไปสิไปเฝ้าต่อคู้ฟ้าแสลงบัดีที่ตามกาบัดีบุกทุกท่า านอนเออสุ

เาปมห้ากัน้ากันวดมันไปเจอ้บกสีนวลยังเหือนหนามันสร้างบาสอนโอ้โห้ยโอ้ยล้ววันีู้มฟังได้แล้วว่าเนี่เื่องนอนสีมาเสดเซแงฮัอคู่มือคู่มือกับผไว้เรื่องดอยเลยเจ้าเป็นดุเป็นเต่าทันทีว่าสิเก็บเมียเพื่อนสร้างบ้านซองบคทกอย่า่

เียงพอทาองทองดำฮะกูห้องเสียงเจ้ากว่าตูวไหนพัดสายจับมันเนี่ยอ๋อนั่นอะไรเนี่ยนี่นนั่นพอทองทองดำบ่ได้เปิดตัวก็รอเลยนี่พ่อใหญ่ท่องดำไปกมาพ่อใหญ่ท่องดำเออนี่แลกพ่อใหญ่ท่องดำหยุดให้อ่อยอ่อยไปจะไลยมาใจเลยตาก็แพง ดีเละดีเละลุให้อเงหรอมีบทมีเลากะดีเล่าก่ดีออไใรลาาาลาเ็ิวงเขาไปพนนั่นเป็นุ่มยามมยิ่งจะได้เป็นิวงับเพือนพอารดีควาแ่ไไรมาจังไรเดียวหือบอกชุพ่อมึงดูเียวเมียดนดีี ลูกไผ่เจ้าเด็พ่อนีน้ำมาเอวเฮ้ย,ย,ยพ่อเฮ้ยพอมาดีพว่ยามั้ยพ่อมาจะไห้ลูกลาราดีเป็นลูกสาวของแมเทองมี่ลูกสาวมยยทมี่ายายเท้ามี่ที่เปจับๆๆปจีบี ูกสาวแม่ท้องแม่ซื้อทร่ารา,าดีเดี๋ยวนี้เล่นเจา้าไปทางไหมาทางไหคือมากกวนเรื่องหสั้นของพ่อเบาลงกุมลูกราวดีขอโทษแท,แทนแม่าทแม่ทำแม่นั้นกับสิลูแม่บา้านิตทแม่นั้นเงทำทัที่เขากลสิแล้วไปใหแล้ว พาวเป็นคนดอวดีเป็นคนที่ท yeah, ี네่ทำกรรมายแบบนม่ตาวดีขอโทษพ่อหมายความาดี <that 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 ่้าบาดีสีบาขอโทษพ่อเรื่องเข้าเรื่องน้ำสีนวลดูของพ่อนั่งไปเห็นไนใสหน้าของเจ้าสบ่เะแม่ลำอยพ่อตั้งซีอันเรื่องขอโทษนะพ่อม่ยอมพลาเรื่อง แลกินเอีกินไปกินมากกินมากกินไปคิดเพียนตั้งแต่เมของเจ้าหน่อลาพอคือหมูคือหมาเอาลูกใส้ของพอไปใส่เหียใส่งานห็ดไทยใส่หน้าเป็นเดือนสองเดือนแม้แต่เขาไม่นึงกะจ่ไหยดูใส้ของพอมาแม่กี่พวม่จะท้างที่ถือว่าคือทางหลาจยากเจ้ากับคุณเมื่อบัตรองของเจ้าซร อดีตวิมิตไปองถ้าอดตสิอความสนมาผลทั้งหมดอก่้าเ่้าไปออยงไงเพื่อเ็นาดาวข้าบากคนังขีดถุกต้องบกกำลองขีดยาแล้วดาวฉันได้พปลอเาเดี๋ยวพ่อเจ้ามีงานได้พ่อเริ่มตีอีาันดีเสีมาอาศัยเทพึงพอเรื่องพนยต้องลาเรื่องขี่ทุกขีดยา ก็้แม่ของเจ้าเราว่าพญ่ท้องลำนี้เป็นคนขี่ทุกขี่นาคนลำคนด้วยคือมหญ่ท้องนี้ีล่าภันนี้บุมขวรสิยูเอนลำนีเข้าใจปวดี่าเคยขีแาววดีอาใครเสลุ่นาวดีว่าคยคิดคือแม่โอใส้เล่นไปซะลาวดีขอโทษ

สิบย <łość> ้อนแนเลยังไม่รู้ว่าจะรับนทีจะมุกานยอเ่อตัองให้รู้สิบย้อแผนมย์โอยเมื่หจะไม่ไปทางนั้นเน้่ You know what ใจอ่อนเรตสิ่เอาว้ดีเาว้นี่ล่ามาดีมันนเป็ลาเจ้าท้าำใหพออาดีอทุกอไม่นต่แมทอนี่ได้ดาลาเจ้าีพอกสพอเนี่ยรเป็นตาสงสารเราอยู่เด้พอเล่าันนีอบกนคือโล่มันมีหุนังว่าล้วกนี่คอกแค้เีวแค้เีวกตนี่หอกแวนาะย่ลามาดี าสิเอาจาอยู่เสิเอาจากไปอันนี้มันเกี่ยวข้องไหมกับอซีเรเสียเ่อ่เสีย้วนแสาวัสดีมาันดีาับเดี๋ยวพอเสือรื่มัขีนมหาเจ้าให้พวกเจ้าคุยกับตัวเองว่าตัวเองเือกพวเจ้าพอวกเ้พรสวัสดีครับใไหมสีนอนไปทไรอ มล็อตติ้งหรือเ่ายอไปู่สงกัส่งเสียงนังเสาเดีเวชน่เอ้ยไปอื้อมันไปอยู่้กันสอมคนก็ะสรเสียงดังได้พกะนึงไเบิงใน็กมยังมาหาเก่าอดีมาหาเจ้าได้ชิโนิโ่พอใส่เสียงหลัะคือต้องเบิงนูงไปบมาเตตัวนี้ม่มาว่าสั Thì hỏi lấy được. Tiền đủ có đủ có phải nhỏ nhặt không tiền được.